woonwink สวัสดีค่ะ
วันนี้
จะชวนเพื่อนๆมาทำชีสเค้กกันค่ะ สูตรในวันนี้นะคะจะเป็นสูตรของทางร้านนะคะ ที่เราทำขายกันจริงๆ แต่ว่าวันนี้นะคะ ลืมถ่ายทำในช่วงที่เป็นแครกเกอร์ข้างล่างนะคะ วันนี้เราจะมาบอกแต่สูตรที่เป็นชีสเค้กข้างบนนะคะ
แต่สูตรที่เป็น
แครกเกอร์ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ไว้ตรงรายละเอียดด้านล่างนะคะ
ส่วนที่เห็นในคลิป
นะคะ เป็นแครกเกอร์บดนะที่ทางร้านใช้นะคะ ครีมชีสเราก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ครีมชีสตัวนี้หาซื้อได้จากแมคโครนะคะ ก้อนใหญ่ น่าจะประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ก็เอาออกมาไว้ข้างนอกตู้เย็น รอให้เขานิ่มก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาลงทั้งก้อนเลยค่ะ ใส่ในเครื่องผสมได้เลยค่ะ ในคลิปนี้ก็คือทั้งก้อนเลยนะคะ ทำขายค่ะ ตีครีมชีสให้เขานิ่มนะคะ แล้วเราก็ปาดโถด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ตรงก้นโถอ่ะ เขาจะชอบติดกันนะคะ ต่อไปใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลจะอยู่ที่ สี่ร้อย กรัมนะคะ น้ำตาลทรายธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ก็ค่อยๆตักลงไปนะคะ ในครีมชีส ให้ตีให้เจ้าน้ำตาลเนี่ย เขาละลายนะคะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลลงไปจนหมดนะคะ แล้วก็ตีให้เขาเข้ากันนะคะ อย่าลืมทยอยปาดโถปาดเรื่อยๆนะคะ พอเขาเข้ากันดีเตรียมไข่ไก่เลยค่ะ ไข่ไก่สิบฟองค่ะ ไข่ไก่ทางร้านใช้เบอร์สองนะคะ ซื้อไข่ไก่มาสิบฟอง ไม่ต้องจำยากเลยนะคะ สูตรของทางร้านซื้อสิบฟองใส่สิบฟองเลยจ้า ตีไข่ให้เข้ากับครีมชีสของเรานะคะ ค่อยๆหยอดทีละฟองนะคะ ต่อไปเป็นครีมเปรี้ยวกระปุกนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ ค่อยๆใส่ทั้งกระปุกเลยค่ะ ต่อไปเตรียมน้ำมะนาวนะคะ หรือน้ำเลมอนก็ได้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ค่อยๆหยอดใส่ลงในครีมชีสของเรานะคะ เสร็จแล้วร่อนแป้งรอเลยค่ะ เราจะใช้แป้งเค้กในปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เมื่อร่อนแป้งเสร็จแล้วก็เอาลงโถเลยค่ะ ต่อไปเป็นเนยละลายค่ะ ที่ร้านใช้เนยเค็ม เก้าสิบ กรัมนะคะ ค่อยๆใส่เนยลงไปนะคะ ให้เขาตีเนยเนี่ยจะทำให้เค้กเราเนี่ยขึ้นเงาสวย สิ่งสำคัญนะเพื่อนๆ อย่าลืมปาดโถนะคะ ตามขอบหรือตามก้นโถเราต้องปาดให้หมดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเค้กเราจะเป็นไตค่ะ เสร็จแล้วเราวอร์มเตารอเลยค่ะ ที่อุณหภูมิ สองร้อย ตลอดการอบเราจะใช้อุณหภูมิ สองร้อย องศานะคะ แต่การวอร์มเตาเราสตาร์ทที่ สองร้อยสี่สิบ แล้วสักพักเราก็มาเปลี่ยนเป็น สองร้อย ก็ได้ค่ะ เมื่อเราตีครีมชีสของเราเสร็จ เราก็เอาลงใส่พิมพ์เลยค่ะ สังเกตครีมชีสที่ตีออกมานะคะ เนื้อเขาเนี่ยจะเนียนแล้วก็สีสวยมากเลยค่ะ อันนี้เราใช้พิมพ์ สามปอนด์ สองอันนะคะ รองด้วยกระดาษรองอบ เสร็จแล้วเทแล้วเนี่ยจะมีฟองอากาศเราใช้ไม้จิ้มฟัน ไล่อากาศออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเข้าอบในอุณหภูมิที่ สองร้อย องศานะคะ ยาวๆไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่เทคนิคก็คือเราจะใส่น้ำร้อนเข้าไปด้วยนะคะ แล้วในช่วงการอบสตาร์ตตอนแรกนะคะ จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ องศา สัก ยี่สิบ นาทีต่อไปก็ลดอุณหภูมิลงเหลือ สองร้อย องศาก็ได้ค่ะ หลังจากที่อบเสร็จนะคะ ส่วนตัวจะชอบให้หน้าเขาไหม้นิดนึงนะคะ เราก็จะได้หน้าประมาณนี้นะคะ ทางร้านจะตัดได้ สิบสอง ชิ้นต่อ หนึ่งก้อน สูตรในคลิปนี้ได้ สอง ก้อน ยี่สิบสี่ ชิ้นนะคะ สูตรนี้ทำขาย ซื้อวัตถุดิบมาก็ใช้ได้หมดเลย ไม่ต้องเก็บให้ค้างตู้เย็นให้เก่านะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนสูตรตรงคำอธิบายในท้ายคลิปนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปคำนวณต้นทุน แล้วลองทำขายดูนะคะ บางทีอาจจะเพิ่มยอดขายให้กับทางร้านของเพื่อนๆได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง woonwink ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้วุ้นวิ้งลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ